บายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
ลุงป้าเอาอาสมองสบอนสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซองสะนีป่าพี่น้องเอ้ยตอนยามแรงๆพี่น้องเอ้ยตะเว้นตกดีแล้วแหละนี่ สร้างเพิ่นยังหลับเมาอีกคือเก่าเนาะ
ไปแล้วสิ
ตอนนี้เพิ่นพี่น้องกำลังตั้งวงกบเพิ่นก็บ่ได้ตั้งตรงเด้อเฮามาแก้ข่าวเนาะพี่น้องเนาะตอนเฮาถ่ายตอนก่อนน่ะมันสิตรงเด้อ บาดนี้แลเพิ่นก็ย้ายออกเนาะย้ายออกมาข้างซ้ายมือสิบ่ตรง แต่เก่านะมันตรงพี่น้องเอ้ยแหละ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
พอน้องบิวก็บ่ตายเพิ่นย้ายออก
สบายดีพี่น้อง
<coughs> ก็เลยบ่ตรง
รอบแรกยังยังยังทำงานต่ออยู่พี่น้อง หายพูดอยู่
<laughs> ยังละเมาบ่พักกันอาบน้ำหรือยังสร้างนี่เหรอ
อาบแล้วอาบแล้วอาบแล้ว
<laughs> หายห่วงเลยแมันบ่ มันหนาวพี่น้องเอ้ยซุเพิ่นก็ต้องอาบน้ำก่อน <coughs> ตอนแรกๆเฮาถ่ายนะมันสิตรงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้บ่ตรงพี่น้อง สิมาแอะเสาทางนี้เนาะ ย้ำมาทางเสาทางนี้ แล้วก็ย้ายเบิดสามประตูหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ไปมันมา
พูน
เนี่ยโอ้มันก็ร้านมันเนี่ยเอามีตัวที่เรียกว่าเฮา
อีหยังเนี่ยนี่
วงกบก็เทข้านอีกหั่นเนาะ ซ่าเลย
อ้า <laughs> จะเพิ่นว่าเพิ่นขอแข่งทุกเจ้า <laughs>
ไปมาดินบล็อกเขาก่อกันก้อนใหญ่กว่าอีก
อ่า
มันแล้วตอนไหน
<coughs> เอ้า
วงกบมันบริตั้งหลายวงอีก
อืม
สร้างวงกบมัน ขับหลังอีกเทข้านแล้วว้ายมาลึกว่างลึกเลย
อืม
วางเลยวางเลย
อ้าวมันสร้างสร้างต้นน้อยๆนั่นไหน
พี่น้องอันนี้ แม
แม่นอยู่พี่น้องเอ้ยตอนน้อยๆเบิ่งขึ้นสิ่งง่ายขึ้น
น
เออต้นน้อยๆเบิ่ง
สิ่งสบายแต่
แมนบางทีก็บ่ง่ายเพิ่นว่า
เอาเขาก็
สร้างเพิ่นว่า
ค่อยๆเห็นไปทีละน้อย
ยังจะเห็นว่าในนี่ทำบ่ทำมือก็แล้ว
ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ
แม่น
ว่าน้อยอยู่ดอก
ตัวน้อยต้องใจเย็นๆบ่ให้ใจห้อนกว่างานพี่น้องเอ้ย
อ่า มือเดียวบ่แล้วได้
ใจห้อนกว่างานแล้วมันสิสิละ
พี่น้องเอ้ยจนตะเวนตกดินน่ะยังก่อกันอยู่ โอ้ ปูนยังบ่เบิดเนาะ โอ้ปูนยังบ่เบิดพี่น้อง อ๋อ
นี่นี่ขึ้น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 ปูนเทิงบ่ค่อยใหญ่
บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย
สอด
ตะเวนตกดินแล้วแหละตอนนี้พอน้องเดือนก็จะเห็นหุ่งบ่เห็นหุ่ง
ไม่ถูกบ่ได้
<laughs> บ่อยากเห็นหุ่งปานใดเพิ่นว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
โธ่ถ้าพ่อ
คนใหญ่คนใหญ่ยัง
ถึงอยู่บ่พ่อ
สว่างแสงสว่าง
บ่ถึงก็บ่ต้องเฮ็ด
ยังบ่ได้อยู่เจ้ากำลัง
นี่บ่ถึงก็เกี่ยวซะก่อน บ่ถึงก็สิขึ้นไปยังถึงแท้ มันสูงน่ะ อืม แต่ก็มีวิธีเนาะ ถ้าพ่อพี่น้อง ปัญหาอันหาไผให้สร้างยันสร้างบ่เห็นหง เพราะว่ามันค่ำแล้ว ตอนนี้ก็ได้ ที่แรกนะวงกบก็สิอยู่ตรงกลางหวังพอน้องเดือนนั่นนะพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นย้ายออกไปด้านนั้น ย้ายออกไปด้านข้าง
นี่
<coughs>
นี่เขาตัด
ห้องก็สิมีอยู่สามห้องพี่น้อง ยายจื้นก็แบบว่า พี่น้องเขาสิชี้แจงให้ฟังเนาะยายจื้นที่ว่าเพิ่นบ่ขึ้นไปนอนเทิงเฮือนเพราะหยังเทิงเฮือนมันก็สูง อีกอย่างเพิ่นก็เฒ่าแล้ว ปวดขาปวดแข้งเพิ่นก็เลยบ่ได้ขึ้นเนาะ <coughs> บ่ตายก็ว่าบ่สำบายพี่น้องตอนนี้ยังบ่ได้ไปเบิ่งเลยว่าเป็นอะไรเนาะ เพิ่นไปซักยาวัคซีนมา ซื้อยาแอออกซินกะอันนี้ก็
เป็นไง
อีก มิต้าบ่ มิก้าหยังนี่แหละสนี่ก็ว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย เออแจ้งสว่างเลยบาดนี่
ลงยาหาจะเล่นลงจักดอกกระดาษ
<coughs>
เดี๋ยวจาน
แล้วก็อีกอีกมันมันทำนี่เป็นสายคอเนาะแม่นบ่
เออเออ
มันมันทำนี่พอดีคอนบ่
แม่นเลยคะแนนคะแนนมันเปียกมันนั่นน่ะเฮาเฮาก่อนแล้วมันมันมันบ่อยากดูดมันบ่อยากดูดน้ำพุมันอยากบ่เงือกแน่เบิ่งมันมันมันอยากยั่วอย่างนั้นนะพ่อใหญ่
มันบ่อยากติดเนาะ อืมมันบ่อยากติด
มันแห้งคือเก่า
เออเออแต่ว่าเฮามันมันอิ่มแล้วเฮาปะไว้มันก็แห้งคือเก่า
แม่นแม่นแม่น อ
มันมันนี่มันืโอเคบ่
ม
เออเออมันมังมันมันก็มันก่อมันมันจะก่อง่ายคะแนนมันมันชื้นแล้วมันก็ก่อมันก็เปื้อนมันได้นี่เห็นบ่มันมันบ่อยากดูดแต่มันแบบอย่างมันบ่อยากดูดเลยเฮาก่อไว้มัน
สุก
มันยิ่งนี่เนาะ
อืม
แต่มัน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 อิ่มน้ำเลยมันมันก็สิดูดแต่มันมันก็กระบอกเป็นหยังก็เฮาก็
แล้วมันก็แห้งคือเก่า
เออแห้งคือเก่า
อืม
แล้วบ่เปลี่ยนใหม่เอาเลยบ่ใช่เลยบ่
ใช่เลย
เออเขาใช่แล้วก็บ่เปลี่ยนบ่ไปเปลี่ยนกันเนาะ เอา
ใส่ได้อยู่ละว่า
ได้
เออเขาใช้ได้โอเค
อืม
ห้าพันหมดแล้วพอถึงแล้ว
อืมได้
แล้วว่าสองก้อนพอดีไปเลยเนาะ
มันตกรับจับ
ไป ใส่เราซักแล้วก็บันแล้วเขาก็สาบปกติ
โอ้ยก็มันก็
ไปกันคือเก่า
แนวเบิ่งมันก็บ่จากอันดับอะไรมันก็ซื้อเลย
บ่เขาจะว่าสร้างมาแต่ใช้อีกบ่
นี่ขึ้นแป๊บๆเบิ่ง
เอาเลย คือบ่ก่อนนั่นนะหมู่มันคือก่อน
<laughs>
นี่ก็นี่
นี่ มันก็เอาให้มันคือกันโลดมันจะสว่าง
นี่ เราจะเอาคือกัน
เพราะคือว่าตัวแตกก็มีอยู่บ่แม่นบ่เบิดแล้ว
เราจะแตกนี่นี่
แล้วนะข้างให้จัน เอาไว้เพิ่น <coughs> อืมปูนยังหลายเนาะ โอ้
ใส่น้ำหลายไปหน่อยหนึ่ง
มันเลยจากเละบ่ อืม ปูนแดงนี่เขาเอาไว้เห็นยังปูนแดงนี่
เอาไว้เทคาน
โอ้ปูนแดงนี่เทข้านเนาะ
นั่นแหละ พอ
ปูนเขียวเนี่ยไว้อันก้อมันบ่
ไว้ก่อไว้ฉาบ เพราะว่าความ
มันแตกต่างกันบ่
แตกแตกต่างกันอยู่มันมองว่าการแข็งโต ปูนเขียวนี่มันจะช้าในการแข็งโตหน่อยหนึ่งเนาะเฮาจอยสามจอืยทางนี้มันจะมันเผื่อมันจะเป็นปูนใต้กับใช้เวลาหลายชั่วโมง
อืม อ ม อืมอืม อืม
ขัดปูนแดงนี่ที่ว่า
แป๊บเดียวบ่
ใส่น้ำใส่น้ำที่ว่า เฮายาต้องเลยที่ว่าเดี๋ยวมันจะกล้ามเขาทันทีเลย
โอ้ โอ้โอ้โอ้
มันจะแข็งตัวไว้จะใส่ในตัวอาคารที่ว่าเป็นคานเป็นนั่นน่ะเป็นพื้นคอนกรีตแบบเทพื้นเทหยัง
อืม อืม เฮาเลยงงอ้าวว่าปูนแดงปูนขาวปูนนั่นเขียวบ่คือกันบ่วะ ก็เลยถามเบิ่ง
แม่นแหละ
เพื่อนแม่น้องอเนยพี่น้องเอ้ย เพื่อนไพ่เพิ่นบ่อนเพิ่นสินึ่งข้าวนึ่งน้ำเพิ่นสิแยกครัวออกมานึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้ว เพิ่นหากะเฮ็ดได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำทางใด ฮะ กินแล้วยาน่ะ
กินแล้ว
มาเยี่ยมยามบ่าวตายพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่สำบาย ไปซักยาวัคซีนมา กินและบ่
กินแล้วหาไหม
อืม จากผู้ใหญ่ใจดีนี่เนาะเอาเงินนำมาให้เราหอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยเราบ่สำบายเรานอนอยู่ นี่พี่น้อง
ปวดหัว
เขาก็ยื่นให้เลยเนาะ เงินจำนวนพันหาเพิ่นให้เปลี่ยนตีนโหลดเด้อ
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้
ขอบคุณขอบคุณเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเจ็บไว้ไรไข้ไว้มี
ฝากมานะ
มีแต่โชคแต่ไทยให้โชคมาร่ำรวยเด้อสาธุ
กินยาแล้วนอนพักผ่อนกินอีกเด้อจังหน่อยเด้อ
โดย
จังหน่อยจังกินข้าวแล้วก็กินยาอีก เพราะว่าเจ็บต้นเจ็บโตบ่เจ็บหัวบ่
ปวดหัว
เออปวดหัวพี่น้องเอ้ย
ปวดหัวแล้วก็ปวดอัน
ปวดหัวกับปวดอันบอนซักยาอย่าไปบีบมันเด้อ
โดย
อย่าไปตอกมันอย่าไปบีบมันอย่าไปสนใจกับมันมีแต่กินยาแก้ปวด แล้วก็กินยาแก้ไขนำลงทุกสี่ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย เอานอนนอนตุ่มโพมนะพักผ่อนยายจื้น บรรยากาศยามแลงพี่น้อง บรรยากาศยามแลง แบบว่าลมพัดแห้งแห้งเลยพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา ยามหนาวพี่น้อง ยามหนาวเฮาก็ถ่ายคลิปยามมาแลงให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำกันว่า บ้านนอกบ้านนาเฮาค่ำมาเป็นจั่งใด วิถีชีวิตพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยให้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานพ่อน้องบิวแล้วก็บ่าวตายเนาะมาเฮ็ดเรือนให้ซะนี่ซะนี่ก็ ก็จ้างเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยตั้งว่าซอยกันแล้วก็จ้างนำ ว่าเพิ่นก็บ่มีเงินมีคำคือกันเพิ่นก็ทุกข์ยากคือกันกับเฮานี่แหละก็พอให้เพิ่นมีรายได้คือพวกไอ้อุ้ยก็พอให้เพิ่นมีรายได้เนาะเพราะว่าเพิ่นสิได้ไปอั่นเฮ็ดเรือนเพิ่นต่อพี่น้องเอ้ยเรือนเพิ่นเพิ่นก็สิยก ประมาณเดือนสิบ ประมาณเดือนสองพี่น้องเพิ่นจังสิได้ยกเรือนเพิ่นพวกไอ้อุ้ยค่ะเฮาก็เลยจ้างเพิ่นมา มาเฮ็ดซอยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นที่แรกเพิ่นว่าเฮ็ดซอยเฮาก็เลยว่าบ่ได้เฮาต้องจ้างเพิ่นเพราะให้เพิ่นมีรายได้ใส่ครอบใส่ครัวเรือนซานเพิ่นพี่น้องเอ้ยต่างคนต่างบ่มีคือกันเนาะ ก็เบิ่งว่าว่า ก็แบบว่าเห็นใจกันและกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อันสักก็บ่ได้อันซอยเหลือเกื้อกูลมาปานนี้ดอก ที่ว่าผิดพลาดประการใดบ่สนี่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยบางสิ่งบางอย่างก็เฮาก็สิผิดพลาดเนาะเฮาก็ขอโทษในโอกาสนี้ด้วย แต่ก็ขอโทษแทนน้องๆเพิ่นนำบางทีน้องๆเพิ่นก็ถ่ายคลิปเพิ่นก็สิบ่ฮู้หยังเนาะ เฮาก็ขอโทษแทนเพิ่นนำเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเอ้ย เฮาก็ขอขอบคุณเนาะที่ให้กำลังใจ ก็ขอขอบคุณหน้าหน้าเฮานำหน้าบอยพี่น้องเอ้ยที่ว่าตั้งช่องให้หลานๆได้ทำมาหากิน ได้สู้ชีวิตเนาะ ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆ เพิ่นก็มีบุญคุณต่อเฮา เฮาก็บ่เคยลืมพี่น้องเอ้ยได้หยังเฮาก็เอาไปให้เพิ่นกินอยู่ คันว่าสิให้เฮาไปอยู่แต่เฮือนเพิ่นตลอดเฮาก็ อยู่บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเวียกงานเฮาก็หลายอีกอย่างเฮาก็เป็นผู้ใหญ่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วเพิ่นสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเฮาก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำตามเวลา สู่เพิ่นกินให้เพิ่นกินอิ่มนมอุ่นเนาะ พ่อเพิ่นกำลังสิเกลือหมูพี่น้องเอ้ย เกลือหมูเกลือเป็ด
ว่าหมูพี่น้องเอ้ย
เกลือหมูเกลือเป็ดยามแลงๆพี่น้องนี่
เอาวันนี้เขานอน
พอมาหน่อยเจ้าคือบ่เอาผ้าไปให้มันตุ่มนี่หรือว่าหรือว่าเพื่องก็ได้ เอาน้ำใส่ร้ายกว่านี้แน่ น้ำนะเพาะ อืมอันนี้สิเป็นเป็ดพี่น้องเป็นยังน้อยอยู่บ่ทันได้ใหญ่ เอาใส่เบิดนั่นแหละ อืม เป็ดกับหมูสิกินนำกันพี่น้องเอ้ย ใต้ไผ่เห็ดวาสันพี่น้องเอ้ย ไอ้จื้นมีข่าวดีสิบอกเจ้า
สบายดี
ข่าวดีอย่างน้อ
ข่าวดีอย่างนี้
มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นผากเงินมาให้ยายจื้นพันหนึ่ง เพิ่นให้เฮาหาร้อยคือให้เฮาไปเอาของอะไรพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้แม่ยายจื้นล่ำนี่
สา
จื้นคือจะบ่ได้ล่ำดอกมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อติดหนี้ไว้ก่อน แม่เอาเพื่อเพื่อเพื่อถ่ายคลิปนะคะ ผากมาให้แม่ยายจื้นว่าแม่ยายจื้นอยากไปทำบุญก็ทำเออ
สาธุให้ได้บุญนำกันเด้อขอขอบพระคุณหลายๆเด้อ ให้สำนีกาหลายแล้วแม่ยายชื่อนี่ดีใจอลีได้สำนีดีใจแห้งอลี ก็ขอให้ได้หลายกว่านี้เด้อ ร้อยเท่าพันเท่าคนแหละ สาธุ แม่ยายจื้นก็สิพ่อได้ไปทำบุญปฏิบัติธรรมแม่ยายจื้นก็สิใส่ธงไป
แม่ยายจื้นอาบน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องสิลงวัดแล้ว
ข้อแตกข้อทำกระทำบ่พ่อทำก็สิได้แพงไว้ใส่ธงนะแม่ยายจื้น
<laughs> ฮะเพิ่นว่าทำบุญโลดเพิ่นว่า
เอ อสิทำบุญ
เพิ่นสิลงวัดแล้วยายจื้นเฮาก็เลยพาหายเพิ่นตอนนี้แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ย แม่ใหญ่เจือนพระสิไปทำนอบุญให้ นำกันเด้อเจ้าเพื่อเพลง ขอประคุณคุณพ่อเจ้าคุณแม่ทั้ง เอฟ ซี ผู้เมตตามือนี่สาแล้วให้อยู่ดี คันว่าให้ดอกซ้ำนี้ก็ดีใจแน่เจ้าหลายหลาย สาธุเด้อผู้เพิ่นมีน้ำใจ ให้หังมีดอกดีไร ขอให้มีดอกเงินล้านเจ้าเงินพัน เจ้าเงิน หมื่น สาธุแล้วคันว่าตื่นดอกมือเศร้า สาแล้วให้จาเลิน สาธ
สาธุุ
แม่ยายจื่นดีใจอลีได้อพี่น้อง
คลิปนี้ก็สิขอลาคลิปเลยเนาะ
เสียดายเอาใส่ถุงไว้ก่อน
ยายจื้นลาคลิปให้แน่
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ใกล้อยู่ไกลขอขอบพระคุณหลายๆสบายดี
<laughs> เอาลาคลิปหรือว่าเริ่มต้น พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แม่ยายจืนแม่ยายจืนเราดีใจแล้วก็เลยลงที่
ช่องตอนนี้บ่าพอพอคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดี